สวัสดีครับ วันนี้ ซี เอส เอฟ Channel จะพามาดูสถานการณ์งานเนื่องจากวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์แรมโบ้ครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีที่บ้านสนามม้า ก่อนอื่นก็ต้องถามผู้คนก่อนว่า วันนี้
วันเกิดเพิ่นติ
พวกเขาพากันมาทำอะไร
บ่แม่น
เกิดของผู้ใด
<laughs> ผู้ใดพูดรู้จักแต่ว่าเพิ่นชื่อว่าแรมโบ้แหล้วบ่จักว่าชื่ออีหลีเพิ่นชื่อว่าจั่งใด
วันนี้เป็นวันงานวันเกิด เพิ่นเชิญพี่น้อง ชมรมคนมีบุญนั่นล่ะมารวมกัน
ไปก็มีความสุขนะครับ การชุมนุม นะครับปฏิสถาน
จะพาไปเดินดู
หรือว่าความเชื่อว่าทำดีได้ดีนะครับอธิษฐานดี
รอบๆบริเวณงานจะเห็นว่าเป็นการทำพิธีทางพราหมณ์
ย่อมเกิดผลดีปรารถนาดีต่อกัน ชีวิตของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งมีความสามัคคี
นะครับ แล้วก็มีประชาชนมาร่วมงานกัน
เด้อเกียรติด้านนี้
หนาแน่นทีเดียวร่วมพันคน
ถอยไปเพราะว่า บ่ได้บ่มีบอลที่นั่ง
จนล้นออกมา
สำหรับท่านอาจารย์แรมโบ้ ให้ถอยนะผู้ข่าวบอกคือทางพี่ ทางหลังบ่ถอยออกไปมันก็เลยมันถอยบ่ได้ครับก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดที่ที่เวลาก็สิก็เลยสิเคลื่อนเจ้าแม่นั่นบอลบอล เออเออถอยไปจังไรคุณแม่ไปถอยไปจังไรเด้อ อ่าเออถอยไปอ่าคุณแม่ผู้ใจจอย น้อยเอวบางรู้ทั้งหนาเนี่ย
เขาที่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้ยุแม่นะครับเอาเอาพูดเอาแห่งสำนักปู่ชีวกโกมารภัจเทวดาเดินดินดงลาน
ครับครับครับ เอา
ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระ เพื่อถวายอามิสบูชาขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ในมณฑลพิธีรอบข้างนอบน้อมต่อคุณงามความดีกำหนดจิตอยู่ที่กลางกายของท่านนะครับอย่าส่งจิตออกข้างนอกบุญของท่านก็จะเคารพเกิดเป็นมงคลสืบต่อไปด้วยความเคารพนะครับผมสาธุ หลังจากนั้นแล้ว อาจารย์ทวีศักดิ์ขันแก้วท่านก็จะได้ไปจุดเทียนนะครับหนึ่งคุกบูชาธรรมาธรรมะปฏิบัติสักการะองค์ปู่ชีวกโกมารภัจและท่านจะได้ หกดอกเป็นโสรสมงคลเป็นมหายานของพรหมเทพเทวดาทุกช่อชั้นวิมาน เสียงสังเป็นมหาแห่งความโรคเกียรติจากเบื้องฟ้านภาอากาศสังใบนี้กับผมเมื่อครั้งเดินทางไปพุทธคยา ได้พบเพื่อนที่อินเดียนะครับท่านถวายมานะครับเป็นสังจากพุทธคยานะครับด้วยความเคารพนะครับ นามกับหมู่เราในการประกอบจิตเป็นมหามงคล ก็กระดิ่งนะคือการเชิญปัจจากเบื้องนะครับเขาเรียกว่าพระวิสุทธิเทพาแห่งนะครับ นะครับและเราดวงวิญญาณที่ติดคล่องล่องอยู่จงเสด็จลงมาอนุโมทนาสาธุการกับท่านทวีศักดิ์ขันแก้วหรือว่าท่านอาจารย์แรมโบ้สาธุชนคนดีทุกหมู่เหล่าเพื่อน้อมนำในการสืบยานแห่งอายุวัฒนมงคล ต่อจาก สี่สิบเจ็ด ปีขอให้มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเป็นที่ตั้งนำพี่น้องประชาชนคนดีทั้งหลายให้มีทรัพย์ให้มีสินให้หมดหนี้ให้มีสิทธิทุกทิพาราตรีการให้หมดสิ้นซึ่งความร้อยรัดฟัดเบี่ยงซึ่งความทุกข์ทั้งปวงในอัตภาพสังขารขอบุญบารมีองค์ปู่ชีวกโกมารภัจจ์จงเปิดสัพพยานทุกหมู่เหล่าในสัพพัญญุตญาณยกขันห้าขึ้นครอบบุญบารมี พร้อมกัน
ซี เอช เอฟ Channel รายงาน